บอนสีสาวศรัญญาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชม เจ้าบอนสีที่ทำจำนวนไว้อะค่ะ เนี่ยทุกคนเหตุผลที่ต้องรีบเคลียร์ตู้นะ เพราะว่าไม่มีตู้มาอบไอ้พวกเจ้านี้อะค่ะ เพราะว่าตู้เต็มหมด พวกนั้นก็โตแล้วอะค่ะ เนี่ยเป็นงานอดิเรกของสาวศรัญญานะคะ เนี่ยทำวันว่างๆเสาร์อาทิตย์ค่ะ <laughs> ปกติก็ทำงานค่ะทุกคน กล่องนี้จะเป็นเจ้าชายชนค่ะ คือทำแบบบ้านๆทำด้วยใจรักอะค่ะ ไม่มีวิธีการที่แบบว่า หรูหรา perfect หรือไม่มีบอนเทพอะไรเหมือนคนอื่นเขานะคะ ก็มีแต่แบบเรื่อยๆบ้านๆ แล้วก็ ทำด้วยใจรักเนาะทุกคน อันนี้เจ้าชายชนค่ะ ก็ ป้ายทุกใบอะค่ะ อันนี้เจ้านพเก้าค่ะ อันนี้ด่างเหลืองมาแล้ว อันนี้วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวธรรมดาค่ะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรค่ะทุกคน ทำแบบบ้านๆเนาะ เราคือไม่เน้นต้นทุนสูงนะ ค่อยๆทำไปค่ะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิค่ะ เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะไม่ปล่อยให้ยาวขนาดนี้นะทุกคน เนี่ยจะเล็กๆขนาดนี้แล้วก็ใส่ เปลี่ยนกระถางใส่กระถางให้เขาเลยนะ แต่ทีนี้มันไม่มีตู้ค่ะ เลยต้องให้ทุกคนช่วยเคลียร์ด้วย <laughs> อันนี้วังทองค่ะ ปกติจะไม่ยาวขนาดนี้ทุกคน เนี่ยแหละเหตุผลที่ต้องรีบเคลียร์ตู้ ที่ว่าเห็น ปล่อยให้ราคาต่ำๆนี้ไม่ได้อะไรนะ <laughs> ต้องการใช้ตู้มากเลยทุกคน เนี่ยหลวงปู่สิทธิ์บอนกาบอะค่ะ เนี่ยเขายาวหมดแล้วมันไม่มีตู้ใส่เนี่ยทุกคน ไม่ได้น้อยๆด้วยเนี่ย แล้วก็ที่อยู่ในตู้อีก ที่แบบว่าต้องรอเนี้ยค่ะ ต้องรอใส่กระถางเนี่ยเยอะ อันนี้สุดปรารถนา อันนี้เจ้าไก่ทองประเสริฐ เนี่ยเป็นถั่วงอกหมดแล้วเนี่ยทุกคน ไม่ดีนะนี่ คือว่าต้องเล็กๆแล้วก็ ออกจาก แล้วก็ออกไปใส่กระถางเลย เนี่ยกล่องนี้จะเสียเยอะเนี่ย เจ้าพญามูลเนี่ยได้ 2-3 ต้นเอง หัวเบ้อเร่อ อันนี้เจ้าด่างเกยชัย ก็ได้อยู่นะทุกคน แต่อันที่เยอะๆมันจะอยู่ในตู้ เพราะว่าค่าเขาโตมากแล้วแม่ค้าก็จะเอาไปแบบว่า เอาไปเปิดแล้วก็ใส่ในตู้อบไว้ก่อน แต่ยังไม่ได้แยกใส่กระถางเนี่ย อันนี้เจ้ามนต์สวรรค์โอ้ เป็นถั่วงอกแล้วทุกคน ฝากทุกคนช่วยเคลียร์ตู้ให้ด้วยนะ จี้ว่าเซ็ตละ100ค่ะลงกระถางละ20นั่นแหละ จะได้เอาเจ้าพวกนี้ไปใส่ตู้ อันนี้ก็ด่างงามนะทุกคน เจ้าจักรพรรดิ โอ้ไม่ใช่ อันนี้เจ้านพเก้า นพเก้า ด่างทุกนี้เลย ด่างทุกชิ้นเลยอะทุกคน เจ้าชายชนก็ด่างนะ เอ๊ะป้ายนะ ป้ายทุกชิ้นเลย ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า